ก็ผมได้ไถ feed แอปแอปหนึ่งนะครับที่เป็นสีดำที่สัญลักษณ์เป็นตัว T นะครับผมก็ได้เจอนะครับขึ้น feed เยอะมากนะเป็น Charlotte slow นะครับในตัว passive เนี่ยมันจะเป็น debuff สำหรับศัตรูที่จะลดความเร็วการโจมตีศัตรูเนาะซึ่งมันทับทับทับซ้อนได้สอง stack นะครับแล้วบวกกับ Aegis อีกแล้วก็บวกกับ Shield of Los อีกที่จะ slow ลดความเร็วการโจมตีไปอีกจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยตีไม่ออกเลยนะครับก็คือแบบ เอานะ มาดิ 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 เฮ้ย <laughs> นี่มันต้องแบบนี้เลยกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเจ้า Charlotte กันบ้างนะครับผมก็วันนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะที่เซตไอเทมผมมันแปลกๆนะครับมีทั้ง Aegis แล้วก็ Shield of Los เนาะก็ผมได้ไถ feed แอปแอปหนึ่งนะครับที่เป็นสีดำที่สัญลักษณ์เป็นตัว T นะครับผมก็ได้เจอนะครับขึ้น feed เยอะมากนะเป็น Charlotte slow นะครับก็คือเป็น Aegis บวกกับ Shield of Los นะครับแล้วก็บวกกับ passive ของตัว Charlotte เองเนาะ ซึ่งไอตัว passive เนี่ยมันจะเป็น debuff สำหรับศัตรูที่จะลดความเร็วการโจมตีศัตรูเนาะซึ่งมันทับทับทับซ้อนได้สอง stack นะครับแล้วบวกกับ Aegis อีกแล้วก็บวกกับ Shield of Los อีกที่จะ slow ลดความเร็วการโจมตีไปอีกจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยตีไม่ออกเลยนะครับก็คือแบบ ขยับโจมตีปกติทีหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาตีเป็นแบบ สองสาม วิเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ work จริงไหมนะครับสำหรับการเอาไปเล่นจริงใน rank เนาะก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับผม เราดันเจอฟลอเรนติโนนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าฟลอเรนติโนเนี่ย มาตีปกตินะแต่ passive มันไม่ติด slow นะครับผม <laughs> น่าจะไม่ติดนะแล้วก็ถ้ามันแปะ ulti ก็ทุกอย่างที่เราทำมาก็ไร้ผลนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อช่างมันนะครับผมเอาเป็นว่า เราอาจจะได้ใช้กับเทวานาสมากังก้าแล้วก็ซูก้านะครับผมส่วนฟลอเรนเนี่ย ฆ่าได้ฆ่าไปนะครับ <laughs> โอเคได้ flick นะ แต่ผมก็จะออกเซตเดิมนะเซต slow นะครับ ผมไม่ไม่เปลี่ยนไอเทมนะ อืมน่าตายจัด มันเล้าหรือจังอะ สวยได้สอง flick เลยนะเนี่ย มังก้ามา ตอนนี้ยังสู้ไม่ได้นะมังก้าต้นเกมมันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ อืมเกี่ยวโดนตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ โอเค ค่อยเล่นก็ได้ เฮ้ย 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 แปลกๆละ เฮ้ย ฮะ แปลกๆละ <laughs> เข้าสุดแบบนี้ แปลกๆละ <laughs> โถมสุดตัวเลย ต่อให้ฆ่าได้นี่น่าจะไม่มี skill ออกนะครับเมื่อกี้ ก็ช่วงต้นเกมไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ยืนเลนไปก่อนเนาะ รอให้เราได้ไอเทม key อย่าง Aegis กับ Shield Plot ก่อนนะครับ แล้วก็มันจะเริ่มเห็นผลของ slow ขึ้นมานะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย Charlotte เนี่ยมันมีผล slow อยู่แล้วแหละจาก passive ของมันเนาะ debuff ที่ลดความเร็วการโจมตีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มัน เมื่ออีกฝั่งกดตีปกติปุ๊บมันจะหายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ติดกับ combo ไอตัวสอง slow ไอสองลดความเร็วการโจมตีอีกสองอันเนี้ย มันก็จะเห็นผลยากนิดนึงนะครับ เฮ้ยตายเนี่ย โอเคไม่ตายละ โอเค รับสวย สวย เขารับสวยแต่เรารับสวยกว่า เฮ้ยบูได้ แต่ข้อดีของเซตนี้แหละก็คือหนึ่งนะครับ มันถึกมาก มันถึก มันถึกมากจริงๆนะครับ สองคือมัน slow ใช่ไหม สามคือลด cooldown มันมีนะครับ เพราะว่า Aegis มันให้เราตั้งยี่สิบเนาะ แต่ข้อเสียก็คือ damage นะครับ แต่ผมมองว่าเรื่อง damage เนี่ย จริงๆออก damage มันก็ไม่ได้แรงนะครับ Charlotte <laughs> ถ้าพูดตรงๆนะ เออ มัน มันเป็นตัวค่อนข้างแบบว่าใช้คำว่า ตอดดีกว่านะครับ แบบเข้าไปแล้วก็แบบค่อยๆบั่นทอนเลือดเข้าไปเรื่อยๆนะ เออ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่นะ เรื่องการออกของ damage ชิ้นสองชิ้นกับการออกแท้งก่อนนะครับ ก็ฉะนั้นก็ขึ้นแท้งก็ได้นะครับ เอาจริงๆ แค่ปิดสกอร์ลำบากนิดนึงเฉยๆแค่นั้นแหละ อืมนะคอร์ด solo queue แปลกๆ อันนี้แปลกๆจริง เอ้ย เราได้ สวย รู้สึกมันจะ aggressive เกินไปละ มันเข้าบงเข้า buff เนี่ย ปั๊มล่างกูแตกอีก ตรงกลางน่าจะเล่นได้นะครับ ลองดู ถ้าเขาลึกกว่านี้น่าจะเล่นได้ โอเค ปล่อยเลยนะครับ อย่างนี้ คือถ้าเขามีแนวโน้มว่าจะเอาป้อมแบบมี creep ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเขาถอยอย่างนี้ก็ มาแยกดันก่อนก็ได้นะครับ ฟอร์เรนเจ็บนะ ต่อได้นะครับ หน้าแตกเลย โอเค เพื่อนเราเอียงมาเห็นไหมอ่าอันนี้เรารอเล่นได้นะครับ ปึ๊บ โอเคขัดไม่ได้นะ แต่น่าตายครับ damage น่าจะพออยู่ สวย ถ้า damage ตัวเราคนเดียวเนี่ยไม่แนะนำให้ไป trade กับฟอร์เรนนะค่อนข้างลำบากนะครับต่อให้จะออกของ damage ก็ลำบากอยู่ดีนะเว้นแต่ฟอร์เรนจะพลาดเยอะนะครับ อืม ครับ เล่นได้นะ เฮ้ย สวย โอเคครับผมลืมว่าเรามีตีมี่ครับ <laughs> ไม่เงย คือถ้าชุบมาแล้วล้างล้างพิษมากังก้าแล้วออกมากดแข็งนี่น่าจะรอดได้อยู่มั้ง ลืม ลืมไปเลยว่ามีตีมี่ โอเคจะได้เชียร์ร้อนแล้วนะครับได้เชียร์ร้อนนี่คือจบนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะออกเป็นอ่าลดความเร็วการเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นดาบใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์เคียเดี๋ยวดูก่อนนะครับ พอเกมนี้อุ้ย โอเคเพราะว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเอาออกฟอร์เคียไปมันก็จะ slow เกินไปนะครับ เพราะว่าจริงๆ slow มีจาก Shield of Loss แล้วมี slow จากดาบใหม่แล้วมันก็จะ slow ค่อนข้างเยอะแหละ ไม่จำเป็นต้องมีฟอร์เคียขนาดนั้นเพราะฟอร์เคียเกมนี้มันไม่ค่อยดีนะครับถ้าพูดจริงๆในจักรวาล RoV เนี่ย ให้เล่นได้นะ เล่นได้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  อืมแปลกๆอ๋ออันนี้แปลกจริงเลย รอฟอร์เรนตีหมดนะ โอเคตาย สวย แต่เรารู้สึกเราถึกนะเอาจริงนะผมรู้สึกทนไม้ทนมืออยู่นะ รู้สึกโอเครู้สึกโอเค แต่เซตนี้นี่เพื่อนต้องตามหน่อยนะครับเราน่าจะระค้ำได้อยู่ มา item key มาละ ให้มากังก้าได้ มามาเราความเร็วการตีมามา ดูไม่ค่อยเห็นนะแต่จริงๆเมื่อกี้มันก็ slow แล้วนะครับแต่ว่ามากังก้ามันอ่า มันตีแบบติดประชิดตัวเรานะมันอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพขนาดนั้นนะครับ เฮ้ยขัดได้เอาชิบหายละ สวยสวยสวย ต้องมา take กับซูก้าเนี่ยแหละมาเพื่อน
Slayer ให้ที
เฮ้ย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 มีเพื่อนนะอย่างนี้
Abyssal Dragon ให้ที
เพราะว่าไอเอฟเฟกต์ลดความเร็วการโจมตีเนี่ยมัน cancel ได้นะครับโดยการใช้ skill แต่ว่าในกรณีที่คุณเนี่ย กดตีปกติแล้วคุณไม่ไม่ไม่ cancel animation น่ะก็คือแบบว่าคุณปล่อยให้แอนิเมชันการโจมตีปกติมัน run อยู่อย่างนั้นนะครับ คุณจะขยับไม่ได้แล้วตัวคุณมันจะค้าง แบบว่า slow motion แบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าแบบว่า reflex คุณมี skill อยู่อยู่กับตัวแบบสมมติคุณอาจจะเป็นแพนด้าที่มี skill กลิ้งคุณก็กลิ้ง cancel ได้นะครับมันก็จะหายไปนะ สวยอ๋อวูคอง ใช่ครับวูคอง ผมรู้สึกว่าใช้กับวูคองได้ดีนะจริงๆแพนด้าก็โอเคอยู่แหละแต่ว่ามันต้องเป็นกรณีที่แพนด้ามันจ่าย skill burst ครบชุดนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ให้เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ให้มันจับเลย จับละ เอาหน่อยเพื่อนสวย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ก็โอเคอยู่นะ แบบไม่ไม่ได้ไม่ได้นับถึงเรื่อง slow นะหมายถึงว่าแบบเฮ้ย เอานะ เอาดิมาดิมาดิ เฮ้ย <laughs> นี่มันต้องแบบนี้เลยนี่แหละ ที่เราคาดหวัง คือแบบนี้โอเคใช่ครับ ซูก้าน่าจะเหวอนิดนึง แต่จริงๆผมไม่ได้กะจะ slow ซูก้านะคืออยากจะดูว่าเทลมันจะยิงช้าลงไหมแต่ก็ไม่ค่อยเห็นผลกับเทลเท่าไหร่เพราะว่า มันเหมือนกับว่าความเร็วการโจมตีเทลมันเยอะครับแล้วแบบมันลดไปมันก็เหมือนกับว่ากลับมาจุดเริ่มต้นอะไรประมาณนั้นเพราะ skill หนึ่งเทลมันก็เพิ่มความเร็วการโจมตีและเทลมันก็ออกพวกของคีด้วยครับมันก็ส่วนใหญ่มันก็เพิ่มความเร็วการโจมตีเนาะ แต่ซูก้านี่ <laughs> มีแค่โอนิอาร์มนะครับภาพที่ออกมาเลยเป็นแบบนั้นนะ เออได้อยู่ได้อยู่ แต่ตอนนี้มันค่อนข้างมองภาพยากนิดนึงเพราะว่าที่มันติดจริงๆอ่ะมันจะมีอารัมแต่อารัมดูคนนี้ไม่ค่อยดีปกติเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีอ่าแพนด้าปากังก้าเทวนาถนะเออฟอร์เรนจะตัดทิ้งไปเลยนะครับมันตีปกติไม่เป็นผลนะหยานด้วยนะครับไม่ต้องเอาไปใช้กับหยานนะ รอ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  รอรอเพื่อนรอ ไป เล่นได้ ไม่ได้ละ <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่ไหวอยู่นะ ไปต่อไปต่อ เราเข้าเทลก่อนนะครับตัวนี้ต้องตายก่อนเพื่อนนะ โอเค ต้องเอาแพนด้า สวย ต้องตายแล้วตอนนี้ โอ้ยโอ้ย damage ไม่มีโอ้ย เราต้องมีตัดเลือดครับผมผมบอกเลยเราต้องมีตัดเลือด ไม่งั้นไม่ไหวนะ ที่เราไม่มีตัดเลือดด้วยนะครับ ถ้าเราโผล่บนเขาจะตี dark นะครับอุ้ยโอ้โหแต่เราโผล่บนแล้ววะ จริงๆ mage ไม่ควรไปเท่าไหร่นะ โอเค เขาไม่เอาครับ เขาไปเอาบน เพราะฉะนั้นความชิบหายบังเกิดนะครับ อือหือ แล้วใครมันกดยอมแพ้บ่อยจังวะ ฮะ นี่ตี slow เห็นไหม เห็นอะไรไหม เมื่อกี้น่าติดแค่หนึ่ง stack นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ตีเราด้วย slow ไปได้นะ เรามี slow จากดาบใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เราความเร็วการเคลื่อนที่นะ สุดยอดแห่งความ slow นะเซตนี้ เฮ้ยเขาตีเหรอ ใจเย็นเด้อ ฟอร์เรนมันจะหาแปะนะครับ เรา slow ไปเรื่อยๆก่อนนะ ค่อยๆต่อไปเรื่อยโอเค แปะละ เฮ้ย เล่นได้เนี่ย โอเค ไม่ได้ละ ชึบ โอเค น่าตายครับ เอาจริงๆดิ โอ้โห ไม่ตาย กูจะรั่ว <laughs> โอเค ต้องมีตัดเลือดจริงๆแหละครับ ไม่งั้นมันไม่ลงสักทีนะ เวอร์ไป ตัวอะไรวะเนี่ย ฟลอเรนติโน อะ โอเค ผมเจอตัวที่ชนะฟลอเรนติโนแล้วครับ <laughs> ชีพรถถัง เชี่ยโคตรโหด ใจเย็นนะ ทำเว็บนะ โอเค เราได้ตัดเลือดแล้วครับ น่าจะ easy มาเพื่อน ลุย หา fight เลย บวกบวกบวก บวกบวกบวก โอเค ได้ตายเนี่ย โอ้ย ซีซี สวย จี จี ครับผม แบบนี้ ก็ถือว่า ก็ได้ผลอยู่นะครับ แต่สำหรับเรื่องการเหมาะกับการเล่นไหมก็ดู draft ดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าการออก Shield of Loss กับ Aegis สองอันพร้อมกันเนี่ยมันไม่ค่อยได้เห็นมากนะครับผม แต่ว่า ถามว่า เล่นได้ไหม ส่วนตัวคิดว่า ก็โอเคนะ เออ แต่คิดว่า คนก็ยังชอบเซตปกติอยู่ดีนะครับ เพราะว่า damage มันค่อนข้างน้อยเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ถามว่ามัน slow จริงจริงๆไหมเหมือนในคลิปไหมก็ slow จริงครับ ต้องเลือกตัวใช้ดีๆแล้วกันนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ มันถึงจะเห็นผลมากเท่าที่ควรนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Charlotte เซต slow ของ อ่าเวียดนามหรือเปล่านะ น่าจะเวียดนามนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม อุ้ย damage ผมเยอะอยู่นะ เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ